โอ้ได้ยินเสียงบอ แล้วก็อีกหนึ่งดอกจ้า ฟังเสียง What What have you seen?
Oh, big one.
Shit. โอ้แล้ว someone เอาอีกแล้วค่ะ มีคนมาเตะทิ้งอีกแล้วอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pui the Thai Kiwi นะคะ วันนี้พาหนุ่มผู้บ่าวมาด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานที่ปุ้ยมาเจอเยอะๆใช่ป่ะ แล้วเขาก็บอกโหเขาก็ตื่นเต้นใหญ่เลยนะคะ กับที่เก็บได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาใหม่เพื่อนๆ แล้วเราก็แต่วันนี้เบนบอกไม่ต้องถือตะกร้านะ เดี๋ยวมันดูโจ่งแจ้งก็อีกแล้วค่ะ แล้วตรงนู้น <laughs> มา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 ใครเห็นอะไรบ้าง นี่นะคะ โอ้ย ดูหนึ่ง สอง สาม Brent, you wanna pick?
That's okay, you can do it.
You sure? Can you feed me, please?
Yeah, yeah.
I'll clean them today because I have you with me. ตรงนี้นะคะคือจุดที่ไปมาเมื่อวานนะเพื่อนๆนี่นะคะ
Which one is it? Oh, these ones.
Oh, I forgot the brush.
I don't do it here though.
Yeah, I'm doing it here,
Oh.
so I don't have to do it at home. Mm. Your finger. I think your finger in it, no?
No.
Yeah.
Hang on. One.
อืมนะคะ
Mm-hmm. Ooh.
Ooh,
<laughs>
so cute. This one is so cute. Can you see my face too?
No. Do you want it?
It's alright, huh? Right here.
There's one behind you.
แล้วเดี๋ยว เราก็ปกปิดซะหน่อยนะ คะ
One behind.
Yes, and this one.
Hang on, hang on.
นี่นะคะ <gasps> Oh, this one's not.
We've leave that one.
นี่ เดี๋ยวนะ
Did you find some here yesterday?
Yes.
On this spot?
Yes. Like I've got about twenty around here.
Oh. Oh, you must have missed those ones.
No, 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 no. They were small.
You can't tell me they grew that quick.
No, they were like this big.
Oh.
อ่ะอ๋อน้องหอมมากๆ ไปต่อไปต่อ โอ้โห เห็นไหมแต่ ไกล
Was this you here?
เห็นไหมเห็นไหม Yes, I did it. <laughs> สามีนะคะ เจอซาก เขาบอกว่าเธอทำไว้ใช่ไหม บอก ใช่จ้า เบรน
Sure.
Wow.
You don't want to leave and see if they come back bigger or not?
No. Should I?
Yeah.
อ๋อเบรนบอกว่าให้ให้เก็บไปก่อนนะคะ ให้เขาโตกว่านี้เพราะว่าเขาเท่านี้เอง
Behind you too.
โอ้เบนบอกว่า ข้างหลังเธอก็มี อ๋อ that's too tiny. ยังเล็กอยู่นะคะ โอเคเราเก็บไว้บ้างให้เขาโตไปไปต่อกันเลย What What have you seen?
Oh, big one.
Shit. โอ้แล้ว someone เอาอีกแล้วค่ะ มีคนมาเตะทิ้งอีกแล้วอ่ะ อุ้ยเพิ่งเตะด้วย น้องยังดีอยู่เลยอ่ะ นี่นะคะ เก็บแล้วเด้อ นี่หนึ่ง โอ้ย อันนี้คือน่ารักมาก
More over there.
สามีสามีมีการ <gasps>
<laughs>
โอ้ได้ยินเสียงบอเดี๋ยวเอานี้มากอง อันนี้ไม่ได้เด็ดแต่ก็ เอาไว้ในครอบครอง ปิดหลุมกันนะ
Oh,
Where?
here.
โอ้เพื่อนๆ
Over there.
นี่ อันนี้เล็กนะ เก็บไว้ก่อนนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย I didn't come here yesterday, Brand. นี่นะคะ แล้วก็ <gasps> oh no, Brand, look.
I know.
No, they stomped it. อ๋อ
Stomp, stomp.
แล้วก็นี่นะคะ โอ้ no มันขึ้นเยอะนะคะ คนเขาเดินเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันมันคือเห็ดเนาะโอ้ย โอ้ย เสียดาย โอ้ย อ่ะ งั้นต้องเก็บแล้วแหละ เพราะว่า ไม่งั้นน้องก็โดนเหยียบอะเนาะ เราก็ไม่อยากเสียของเด้อ นี่นะคะ อีกหนึ่งลูก โอ้โห แล้วเขาแบบ crunchy มากอะอู้นี่นะคะ อีกเม็ดนึง คือนั่งเด็ดไปอะเพื่อนๆ ตาก็นั่งยองๆอยู่ตรงนี้นะ แต่ตานี่คือกวาดไปทั่วเลย นี่นะ อันนี้คงต้องเด็ดแล้วแหละ เพราะไม่งั้นโดนเหยียบแน่นอน ฟังเสียง อืม เฉพาะจุดนี้จุดเดียว เฉพาะจุดนี้จุดเดียวนะจ๊ะ เท่านี้ โอ้ย จะทำความสะอาด Brand I'm gonna clean them. สามีเดินหายไปแล้ว <gasps> โอ้โห นี่นะคะ ปุ้ยวางถุงไว้ตรงนี้นะ แล้ว อะไรเนี่ย <gasps> สองลูก นี่ Brent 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 <laughs> นี่นะคะ จุดเดียวเท่านั้น ใต้ซากต้นโอ๊กใต้ต้นโอ๊กใหญ่ต้นนี้ นี่จ้า
One behind you here or not?
Can you wait?
Huh? Huh?
Really?
There, look.
Oh, <laughs> can you film my hand, please? You can zoom, you can stay there.
It's not recording. Oh, yes, it is.
Yeah. Do it quick, do it quick. มีคนมายิงปืนเลเซอร์เล่นตรงนี้นะคะ แล้วน่าจะเป็นพวกเขาเนี่ยแหละที่เหยียบเห็ดเรา แฮะเห็ดเรา เป็นของเราซะแล้ว
You went this bit yesterday, no?
No, I think I didn't.
What's those fucking laser people so...
<laughs> Brent, it's video. <laughs> I mean, you mean the laser gun?
They're following us. They're like, we look...
No, no, they go everywhere. Yesterday,
Oh.
but yesterday was the uh, two tiny kids,
Oh, I just think, oh, you know, leave them alone over there.
different group. I know, and now they are they are at our spot.
And they come over there. I know. Walking all over them.
Maybe they're stomping them.
That's what I mean.
Oh. ขอดูแบบเร็วๆนะคะ เพราะว่า
Ooh.
ในกลุ่มนี้นี่นะ ที่คนที่เขายิงปืนคือเขาก็ไม่ได้มองหรอกนะคะ ว่ามันมีเห็ด แล้วเขาเองก็อาจจะไม่รู้ด้วยว่ามันคือเห็ดที่ล้ำค่าอยู่นะคะ Can you film them? I want them to see like <laughs>
No, because it gives away your location.
Oh yeah. นี่คือไม่เคยปอกเห็ดเร็วขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ อุ้ย อันนี้นะคะ เก็บได้เยอะขนาดนี้รวมกับของเมื่อวานก็แบ่งเพื่อนค่ะ จริงๆแล้วปุ้ยไม่ได้ชอบกินเห็ดมากขนาดนั้น แต่ว่า ชอบเก็บอะค่ะ คือแบบ crazy เลยอะมันแปลกมากตอนอยู่เมืองไทยปุ้ยไม่เคยอะไรกับแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าพอย้ายมาอยู่นี่ soon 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 my love done thank you แล้วพอเดินมาอีกก็ หนึ่งลูก ต้องเก็บนะคะ เพราะว่าไม่งั้นโดนเหยียบ แล้วก็อีกหนึ่งลูก โอ้โห เสียง นี่นะเดี๋ยวทำความสะอาดก่อน แล้วก็อีกหนึ่งดอกจ้า ฟังเสียง อ๋อเนาะ โอ้
Yeah, stomp, you know, or not?
เกือบโดนจ้า เพราะเมื่อกี้เขาวิ่งเล่นยิงปืนกันตรงนี้เลยล่ะค่ะ สองดอก นี่นะคะ น้องน้อย โอ้ย Should I leave it?
Yeah, may as well risk it, eh?
Yeah, risky. They might stomp on them.
There's some there, look.
Yeah, I will take those for sure. <gasps> แล้วเพื่อนๆดูดิคะว่า
Or risk it, leave it. Oh, yeah.
นี่นะ
Oh, is that one stood on there? Would you just stand on it?
Which one?
Yeah.
Shit, I did. <laughs> มันเป็นปุยเหยียบเอง ปุยเพิ่งเหยียบมันตะกี้เลยอะ เอออุ้ยเบรน โอ้เบรน
What?
Here.
Yeah, there's a lot of them.
โอ้ย เก็บหรือทิ้งไว้ดีเนี่ย เพราะว่าคนไม่เห็นนะ
They're too small to pick, though, aren't they?
นะ I'll take this. อันนี้ต้องเก็บนะคะ งามงาม เห็นไหมแล้วก็วิวนะคะ ดอกนี้ แล้วก็สองดอกนั้น วี โอ้ นี่จ้า น้องนอนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เลยนะคะ ก็คงต้องเก็บแล้วแหละ เพราะว่า ไซส์เขาก็ใช้ได้อยู่นะ หนึ่ง สอง สาม เย้ ระหว่างที่นั่งตัดตรงนี้เบนก็บอกว่า เฮ้ย ข้างหลังเธอด้วย
See?
<gasps> โอ้ Should I leave it?
Yeah, leave it. Come back if you need it, maybe.
อ่า เบนบอกว่าเล็กไปนะคะ เก็บไว้มาคราวหน้าจ้า สามีจะกลับบ้านแหละเอาจริง <laughs> เอาละค่ะทุกคนวันนี้ปุ้ยก็คงพอเท่านี้นะคะ ก็คือได้พอกล้อมแกล้มนะคะ ก็น่าจะเป็นกิโลอยู่นะจ๊ะ แล้วสามีบอกว่าเออนะเก็บไว้นะให้เขาโตแล้วก็จะได้มีเก็บครั้งหน้านะคะ โอเคหวังว่าจะชอบกันนะ วันนี้ตัดให้ดูสดๆที่นี่เลยด้วยนะคะ แล้วไงติดตามคลิปต่อไปนะ หอมมากๆ